ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สถานที่ทอดยาวคล้ายอุโมงค์ทุกอย่างมืดสนิทเมื่อทางเข้าถูกปิด อย่าขยับพวกเราต้องรอสักเจ็ดนาทีไม่อย่างนั้นยาพิษจะโจมตีพวกเราจากด้านข้างผู้อาวุโสเก้อเตือนชิงสุยที่กำลังก้าวไปข้างหน้าสอนพิษกำแพงหินนี้มีกลไกบางอย่างติดตั้งไว้มันจะโจมตีทุกอย่างที่เคลื่อนไหว หากไม่รอจนครบเจ็ดนาทีต่อให้บินข้ามไปก็ไร้ประโยชน์พิษที่เคลือบลูกศรไว้เป็นพิษจากสัตว์อสูรพิษห้าสีแม้แต่ผู้ฝึกตนอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธก็ไม่กล้าเสี่ยงผู้อาวุโสเก้ออธิบายพิษจากสัตว์อสูรพิษห้าสี ชิงสุยถามอย่างสงสัยพลางมองหาคำตอบจากผู้อาวุโสเกอร์มีผู้เชี่ยวชาญด้านพิษในนิกายเทวโลกพวกเขารับหน้าที่จัดการเรื่องพิษจากสัตว์อสูรพิษห้าสีของที่แห่งนี้เมื่อนานมาแล้วพวกเขาจะเข้ามาเติมพิษทุก สองถึงสาม ปี เพราะปกติแล้วไม่มีใครกล้ายุ่งกับยาพิษห้าสีหรอกผู้อาวุโสเก้อถอนหายใจเพราะก็ไม่ทราบเรื่องราวแน่ชัดเช่นกันผู้อาวุโสเก้อพวกเรายังมีพิษห้าสีเหลืออยู่ไหมชิงสุยรู้สึกตื่นเต้น เพราะเขาพยายามพัฒนาตำราราชันพิษมาสักพักแล้วและตอนนี้ยังขาดพิษสำคัญสำคัญเพราะถึงแม้จะมีพิษจำนวนหนึ่งอยู่ในดินแดนหยกยุพราชอมตะแต่ก็ไม่มีพิษชนิดใดที่สามารถนำมาปรุงยาพิษได้ในตอนนี้ ซึ่งอาจเป็นเพราะมันไร้ความเป็นพิษหรืออายุของยาพิษยังไม่ครบกำหนดที่จะนำมาปรุงยาถ้าเขาสามารถหาส่วนผสมหลักมาได้เขาสามารถปรุงยาพิษและนำไปใช้ร่วมกับหยกจากราชสีหยกเพื่อทำให้พิษรุนแรงขึ้น กบมกรตตรีเนตรก็สามารถนำมาใช้เพิ่มความรุนแรงพิษได้แต่ทั้งอย่างนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเล็กน้อยก็มีเหลืออยู่นะแต่อาจจะไม่มาก เพราะยาพิษนี้เตรียมไว้สำหรับสอนพิษของกลไกนี้โดยเฉพาะก็เลยไม่ได้ไปใช้ทำอย่างอื่นผู้อาวุโสเก้อตอบพลางมองชิงสุยอย่างนั้นเหรอท่านพอจะมอบให้ข้าสักครึ่งหนึ่งจากที่เหลืออยู่ได้ไหม อัตราปรุงยาของข้าจะได้มีโอกาสสำเร็จเพิ่มมากขึ้นเขาตอบตอนนี้เลือดในตัวชิงสุยพลุ่งพล่านเมื่อนึกถึงคู่ต่อสู้ทั้งยี่สิบคนของเขาข้าจะให้เจ้าทั้งหมดเลยผู้อาวุโสเก้อกล่าวด้วยรอยยิ้ม ว่าแต่ว่ากลไกป้องกันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ใช่ไหมชิงสุยถามแน่นอนว่าไม่ผ่านไปเจ็ดนาทีอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะอยู่ในนี้นานเพียงใดพวกเขาก็ยังไม่ชินกับความมืดภายในถ้ำแม้กระทั่งนิ้วมือของตัวเอง พวกเขาก็มองไม่เห็นเมื่อเดินผ่านบริเวณนั้นออกมาผู้อาวุโสก็บอกกับชิงสุยว่าพวกเราเดินได้แค่ทางเดินตรงกลางแคบๆนี้ถ้าเดินไปด้านข้างเจ้าจะถูกใบมีดบนพื้นแทง ปลายใบมีดอาบยาพิษฤทธิ์รุนแรงและซึมผ่านเข้าเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามได้อย่างง่ายๆหลังจากเดินผ่านมาอีกสักพักพวกเขาสามารถเดินได้แค่ทางเดินฝั่งขวามือเมื่อผ่านบริเวณนั้นมา พวกเขาสามารถเดินได้แค่ทางฝั่งซ้ายมือและต่อไปพวกเขาจะต้องกระโดดข้ามไปโดยไม่สัมผัสกับผนังหรือพื้นดินเพื่อป้องกันการโจมตีพวกเขาหยุดพักบ้างโดยนอกจากจะมีกลไกการโจมตีตามผนังแล้ว ยังมีแมลงพิษที่เกาะอยู่ตามหินอีกทั้งหินในถ้ำเองก็อาบยาพิษไว้แม้แต่ผู้ฝึกตนอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธยังรู้สึกยากลำบากเมื่อต้องเข้ามาในที่แคบๆและเต็มไปด้วยอันตรายเช่นนี้ดังสุภาษิตที่ว่า เสืออาจโดนสุนัขดูหมิ่นถ้าเสือออกมาจากภูเขาหรือแม้แต่กุ้งก็ยังกล้าสู้กับมังกรถ้ามันอยู่บนน้ำตื้นซึ่งความหมายก็คือพวกเขาไม่มีโอกาสจะได้ใช้พลังของตัวเองในการต่อสู้หากพวกเขาไม่ได้ในถิ่นของตน ก็เปรียบเสมือนการไร้ซึ่งความสามารถและพลังของตน ชิงสุยรู้สึกกังวลใจหลังจากเดินมาได้หลายลี้ภายในถ้ำนี้ ดวงตาของเขาก็ได้พบกับแสงสว่าง พวกเขาเดินมาเกือบถึงที่ที่กว้างและโล่ง บริเวณนี้น่าจะอยู่ใต้ดิน เนื่องจากพวกเขาเดินตามทางลาดลงมา ที่นี้ดูคล้ายหุบเขาที่มีน้ำพุและทะเลสาบ อีกทั้งในทะเลสาบยังมีปลาอาศัยอยู่ด้วย ท้องฟ้าใต้ดินนี้ดูมืดครึ้มแม้จะไม่ใช่สถานที่เลวร้ายเท่าใดนัก แต่ก็คงไม่เหมาะจะกับการพักอาศัย ถ้าอาศัยอยู่ที่นี่สักหนึ่งปีครึ่งก็อาจจะเป็นเวลาที่มากเกินพอ นอกจากนี้ที่นี้ยังมีบ้านหินตั้งเรียงรายอยู่ไม่ไกล พวกเขาสร้างที่นี้ขึ้นเพื่อเป็นที่หลบภัยสำหรับนิกายเทวโลก และเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับผู้สืบทอดนิกายเทวโลกรุ่นต่อไป เป็นไงบ้างเจ้าสบายใจขึ้นบ้างหรือยัง พวกเราสามารถป้องกันไม่ให้พวกนั้นหาที่นี่พบ ตอนนี้ข้ากังวลเรื่องของเจ้าเพียงคนเดียว เพราะเจ้าคือบุคคลสำคัญ ด้วยยาพิษห้าสีก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลอีกแล้ว ข้าสามารถฆ่าพวกมันได้แน่ๆ ชิงสุยย้ำ ทั้งของเศษในดินแดนหยกยุพราชอมตะ วิหกเพลิงและคชสารวิเชียรไพบูลย์ทุกอย่างจะช่วยทำให้เขาชนะได้ แต่ถ้าอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งชิงสุยและผู้อาวุโสเกื้อกลับมาที่นิกายเทวโลก ชิงสุยก็ได้รับมุกอสูรพิษห้าสีเมื่อกลับมาถึงนิกายเทวโลกชิงสุยก็ได้รับมุกอสูรพิษห้าสีซึ่งสร้างจากสัตว์อสูรพิษห้าสีซึ่งมุกอสูรพิษนี้มีความพิเศษไม่ด้อยไปกว่าพิษของสัตว์อสูรพิษห้าสีเลยแม้แต่น้อย สิบห้า ชิงสุยนำมุกอสูรพิษห้าสีมาจำนวนเกือบครึ่งหนึ่ง เขาไม่ต้องการมากไปกว่านี้ ถ้ามันได้ผลเขาก็ต้องการเพียงแค่สิบเม็ดเท่านั้น ชิงสุยอยู่ที่นั่นไม่นานนัก เขาก็ขอแยกตัวกลับมาที่คฤหาสน์ชิงและบอกทุกคนเกี่ยวกับแผน ซึ่งแผนก็คือเขาจะพาทุกคนไปซ่อนตัวใต้ทะเลสาบ และชิงสุยตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าเขาจะจัดการความกังวลใจของเขาก่อนแล้วค่อยลงมือขั้นต่อไป ห่าวหยุน ลิวลี่ไม่เห็นด้วยในตอนแรกและคนอื่นก็ยังคงนิ่งเงียบทุกคนรู้สึกเจ็บปวดที่ชิงสุยตัดสินใจจะรับภาระทุกอย่างไว้ที่เขาเอง แต่พวกเธอก็รู้ดีว่าไม่สามารถช่วยอะไรได้ ชิงอี้เดินเข้ามาอยู่ข้างชิงสุยและกอดเขาด้วยสีหน้าโดดเดี่ยว พวกเราจะฟังทุกอย่างที่เจ้าพูด แต่เจ้าต้องซื่อสัตย์ต่อแม่อะไรที่ทำให้เจ้ามั่นใจว่าเจ้าจะชนะ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ยอมลงไปซ่อนตัวกับพวกเรา สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปหลังผ่านไปสักปี สองปีก็ได้ คำพูดของชิงอี้คือสิ่งเดียวกับที่ทุกคนคิดอยู่ในใจ ทุกคนมองชิงสุยอย่างรอคอย ท่านแม่ตราบเท่าที่พวกท่านปลอดภัยลูกก็ไม่ต้องกังวลที่จะต้องต่อสู้เพียงลำพัง ลูกมั่นใจว่าจะจัดการพวกเขาได้ ลูกให้สัญญาว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกแน่นอน ชิงสุยตอบอย่างหนักแน่น เจ้าโตเป็นหนุ่มที่จิตใจเข้มแข็งเหลือเกินชิงสุย แต่อย่าลืมว่าเจ้ามีภรรยาและลูก เจ้าต้องคิดให้รอบคอบเจ้าคือเสาหลักของตระกูล ทุกคนพร้อมจะสนับสนุนเจ้า ชิงอี้พูดอย่างอ่อนโยน ทุกคำพูดของเธอสะท้อนอยู่ในใจของชิงสุย เขาตระหนักถึงภาระที่เขาแบกอยู่ว่าหนักหนาเพียงใด ท่านแม่ลูกรู้ลูกเข้าใจทุกอย่างดี ได้โปรดเชื่อใจในตัวลูกด้วย ชิงสุยยิ้ม รอยยิ้มของเขาเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจซึ่งทำให้คนที่ได้เห็นรู้สึกคลายกังวลลงเล็กน้อย ชิงสุยเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะในตอนกลางคืน เขาไม่ได้พักผ่อนในห้องแต่อย่างใด เขาเริ่มฝึกฝนเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลซึ่งสามารถโคจรจนถึงรอบที่สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเขาคิดว่าตอนนี้เคล็ดเสริมกายาบรรพกาลพัฒนาจนถึงระดับหกและเขาน่าจะพัฒนาได้ถึงระดับเจ็ดถ้าเขาโคจรพลังจนครบสี่ร้อยรอบ แม้เขารู้ว่ามันเป็นฝันลมลมแล้งแล้งในตอนนี้แต่เขาก็ฝึกฝนทุกๆวันถ้าเขาสามารถเกิดการก้าวข้ามในตอนนี้ได้เขาก็คงไม่ต้องกังวลเรื่องของตระกูลโจฉีอีกต่อไปปรุงยาพิษ ชิงสุยพบว่าพิษที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่ในตำราราชันพิษที่สามารถนำมาใช้ร่วมกับอาวุธได้ พิษนี้คล้ายกับพิษของต้นลูกศรพิษที่จะไหลเวียนผ่านเลือด ดังนั้นจึงต้องสร้างบาดแผลให้ศัตรูก่อน ถ้าพวกเขาได้รับพิษเข้าไปก็ไม่มีทางรอดแน่นอนชิงสุยยังมีวิธีอื่นๆเพื่อใช้โจมตีคู่ต่อสู้ เช่นเคล็ดวิชาศาสตราวุธเร้นลับเข็มเงินเข็มทองนอกจากนี้เขายังมีไพ่ไม้ตายอยู่จำนวนมาก ตราบเท่าที่เขายังมีโอกาสใช้เคล็ดวิชาเหล่านี้ เขาก็มีโอกาสชนะผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับเดียวกับเขาได้ เขาสกัดพิษเหลวซึ่งสามารถนำไปใช้ได้เพียงครั้งเดียว หลังจากที่ปรุงยาพิษเสร็จต้องนำอาวุธมาแช่ในยาพิษ เพื่อให้ยาพิษเคลือบอยู่บนอาวุธ ความแตกต่างระหว่างการปรุงยาพิษและยาทั่วไปคือการปรุงยาพิษจะไม่มีทางล้มเหลว เพียงแต่ความรุนแรงของยาพิษอาจแตกต่างกันไป ดังนั้นระดับความรุนแรงพิษจึงเป็นตัวบ่งชี้ระดับการประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามถึงแม้ระดับความรุนแรงของพิษจะน้อย แต่ก็สามารถนำมาใช้ได้ วิธีปรุงยาพิษและการปรุงยามีความคล้ายคลึงกันมาก โดยยาพิษจะถูกสกัดและทำให้บริสุทธิ์ และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาปรุงยาพิษ ดังนั้นชิงสุยจึงมีความชำนาญในระดับหนึ่ง ชิงสุยปรุงยาพิษเสร็จอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังได้ผลผลิตในจำนวนน้อย ข้าไม่หเนนอไอจอว่าครั้งหน้าข้าจะทำได้มากขึ้น เขาดึงผลึกหยกของราชสีห์หยกใส่ลงไปในยาพิษ แล้วแช่เข็มเหล็กกล้าเหมันอายุ หนึ่งพัน ปีและโลหะเยือกแข็งเหมันใส่ทุกอย่างลงไป กลั่นทุกอย่างจนผลึกหยกละลายโดยสมบูรณ์ เข็มทองและเข็มเงินสามารถซึมซับสารพิษได้เพียงแต่ฤทธิ์ของยาพิษจะอยู่ได้ไม่นานนักต่างจากเข็มเหล็กกล้าเหมันอายุ หนึ่งพัน ปีสามารถซึมซับพิษได้ดีแต่ต้องใช้เวลาถึงแม้ตอนนี้เวลาที่เหลืออยู่จะมีน้อยนิด แต่ชิงสุยก็ไม่กังวลเรื่องนี้เท่าไรนักเพราะเขาอยู่ในดินแดนหยกยุพราชอมตะ ชิงสุยเริ่มปรุงยาพิษอีกครั้งในภาชนะเดิม ปริมาณยาพิษที่ได้ในครั้งนี้น้อยมาก ชิงสุยหยุดปรุงยาพิษหลังจากเขาใช้มุกอสูรพิษห้าสีไปเจ็ด เม็ดและเขาก็ใช้โลหะเยือกแข็งเหมันไปมากกว่าสองชิ้นแล้วชิงสุยถอนหายใจอย่างโล่งใจเขาจัดการทุกอย่างเรียบร้อยตามตำราราชันพิษกระบวนการแช่ยาพิษใช้เวลานานถึงแปดสิบเอ็ดวันแต่แน่นอนว่ายิ่งแช่ไว้นาน คุณภาพก็ยิ่งดีเพราะยาพิษจะถูกดูดซึมเข้าไปในอาวุธทั้งหมดจากนั้นชิงสุยเริ่มฝึกฝนต่อเขาขี่คชสารวิเชียรไพบูลย์เพื่อฝึกทักษะคนช้างรวมเป็นหนึ่ง ในระหว่างนั้นเองเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเกิดการก้าวข้ามแม้เขาจะไม่ได้ฝึกทักษะคนช้างรวมเป็นหนึ่งมาเป็นเวลานานแต่เพราะชิงสุยมีโอกาสใช้ทักษะนี้หลายครั้งในช่วงหลายปีมานี้ จึงเปรียบเสมือนการฝึกฝนในรูปแบบหนึ่งและคงจะดีถ้าหากเกิดการก้าวข้ามในเวลาวิกฤตเช่นนี้ได้วันต่อมาชิงสุยพาตระกูลชิงทั้งตระกูลพร้อมเสบียงจากดินแดนหยกยุพราชอมตะไปที่ทะเลสาบ พวกเขาเดินทางไปยังห้องลับโดยมีผู้อาวุโสก็นำทางไปชิงสุยพาทุกคนผ่านประตูไปอย่างใจเย็นจึงใช้เวลาเกินครึ่งวันกว่าจะพาทุกคนเข้าไปข้างในได้จากนั้นพวกเขาจึงเริ่มทำความสะอาดบ้านหินทุกหลัง มีปลาและกุ้งมากมายอยู่ในทะเลสาบน้ำดื่มที่นี่มีรสชาติดีและยังมีเต่ากับปูอาศัยอยู่ในนั้นไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาสามารถมีชีวิตรอดภายในนี้ได้มากเกินหนึ่งปี อีกทั้งที่นี่ยังมีเสน่ห์ที่งดงามเหมือนหมู่บ้านตามชนบทที่เงียบสงบจะมีข้อติก็เพียงข้อเดียวคือบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างมืดซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่ง เว้นแต่ชิงซุนและชิงหยินที่ไม่ควรอาศัยอยู่ในสถานที่แบบนี้เป็นเวลานานเกินไปชิงสุยช่วยพวกเขาจัดแจงและอยู่ที่นั้นเป็นเวลาหนึ่งวันก่อนจะจากไปเขาบอกทุกคนให้ปิดปากถ้ำให้สนิท เพราะถึงผู้อาวุโสเกอร์จะอยู่ที่นี่แต่กุญแจก็มีแค่ดอกเดียวถ้าพวกเขาอยากออกมาพวกเขาสามารถทำลายผนึกทางเข้าได้และให้หลวนหลวนปล่อยสัตว์อสูรออกมาตรวจดูอันตรายก่อนออกมาข้างนอก แต่พวกเขาจำเป็นต้องอยู่ที่นั้นให้ครบหนึ่งเดือนเสียก่อนและห้ามทุกคนออกมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามภายในเดือนแรกชิงสุยให้คนใกล้ชิดทุกคนเข้าไปห้องลับรวมถึงผู้อาวุโสในนิกายเทวโลก ส่วนสาวกนิกายกว่าหมื่นคนที่เหลืออยู่ชิงสุยก็ไม่สามารถพาพวกเขาเข้ามาที่นี้ได้เมื่อชิงสุยกลับมาที่คฤหาสน์ชิงโดยที่ไม่มีใครอยู่เลยเขารู้สึกคว้างๆในใจอยู่ลึกๆแม้จะรู้ว่าพวกเขาทุกคนอยู่ที่ห้องลับก็ตามแต่เขาก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกนี้ออกไปได้ เขาหยุดอยู่ที่บันไดห้องโถงใหญ่ความทรงจำในวันวานเริ่มฉายซ้ำไปมาในหัวทั้งๆที่ชิงสุยไม่ได้พยายามนึกถึงอะไรแต่เขากลับจำเรื่องราวการเดินทางของเขาได้อย่างแม่นยำ ชิงสุยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอาชาที่วิ่งอย่างไม่ลดละและไล่ตามความหวังที่จะเป็นจริงสักวันเขาไม่มีทางเลือกเว้นแต่จะทำทุกอย่างเพื่อทำให้เขาสบายใจและรักษาสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับคนสำคัญ ทั้งที่บางครั้งเขาอาจจะเหนื่อยจนอยากยอมแพ้ก็ตามแต่เมื่อเขามองเห็นความทุกข์และความหวังชิงสุยรู้ดีว่าเป็นเพราะเขาเคยมีอดีตดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็จะยังเลือกเส้นทางนี้และถึงแม้จะยากเพียงใด สำหรับชิงสุยก็ถือว่าคุ้มค่าที่จะทุ่มเททุกอย่าง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ